สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์กันนะคะ มากันต่อที่คนวันเสาร์ขอกันมานะคะ อาจารย์พอดีอาจารย์ยุ่งๆอยู่ก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะคะ อ่ายุ่งกับการอัดคลิปให้ลูกค้าอยู่ โอเค สาวจ๋า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกรานี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดเข้ามาค่อนข้างระบาดเยอะ เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจกันด้วยนะจ๊ะอีหนูจ๋า มาต่อมาดูกันซิว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร ของคนวันเสาร์ เป็นการดูดวงแบบ general reading ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะคะ มันคือ general reading อาจารย์เปลี่ยนมุมใหม่นะคะ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า น่าจะโอเคอยู่นะ อาจารย์โต๊ะกว้างขึ้น โต๊ะกว้างขึ้นเยอะเลย นะคะ หมุนรอบห้องค่ะ หาพลังงาน คนที่คุณรักรู้สึกยังไงกับคุณคะ สวัสดีชาวซอง สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆ ที่กดติดตามรับชมรับฟังช่องนี้นะคะ อาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาฝาก พลังงาน strong strong นะคะ อาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้พวกคุณให้ต่อสู้ดิ้นรนต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคที่มันถาโถมมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องความรัก เรื่องปากเรื่องท้องนะจ๊ะ สู้ๆปัญหามีไว้แก้ไม่มีไว้กุ้มนะคะ ปัญหาไม่แก้ก็คือปัญหาปัญหาถ้าแก้ก็หมดปัญหานะจ๊ะอีหนูจ๋าอ่ะไพ่ใบแรกของคุณอยากไปบวชแล้วเหรอจ๊ะวันเสาร์ เสาร์จ๋าขึ้นเป็นไพ่ใบแรกขึ้นเป็น The Hermit นะคะไพ่ของคุณห้าใบของเขาห้าใบแล้วก็ความรู้สึกในด้านของความรักของคุณห้าใบ ไพ่ใบแรกเป็น The Hermit ค่ะการปลีกวิเวกการอยู่ลำพังการแยกตัวออกมาอยู่ลำพังเพื่อค้นหาคำตอบคำตอบในอะไรล่ะถ้าคุณเจอปัญหาอะไรอยู่คุณก็ออกมาหาคำตอบให้กับตัวเองมาคิดทบทวนไตร่ตรองพยายามจะมองโลกค้นหาตัวเองแยกตัวนะคะการดูจิตดูใจของตัวเองออกมาจากสถานการณ์ที่มองแล้วมันน่าจะดีกว่านี้นะคะ Hermit คือลักษณะของไพ่นักบวชเขาเรียกว่านักบวชแยกตัว เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะอยู่ใน safe zone อยู่ใน บางทีออกจากอาการติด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 ออกแนวติดติดนะคะ กำลังมาหาทางออกให้กับปัญหาในด้านของความรักกับสถานการณ์ว่าจะไปยังไงดีใช้ความคิดใช้ความคิดที่จะไต่ตองทบทวนถ้าในเรื่องของการเงิน ก็ไม่ได้ขัดสนอะไรค่ะไม่ได้มีเงินที่ขัดสนมันแต่ว่ามันมีอุดมการณ์บางอย่างที่สำคัญมากกว่าเงินด้วยซ้ำนะคะประมาณนั้น คือ ชีวิตค่อนข้างจะปลีกวิเวกช่วงนี้อย่างที่บอกปลีกวิเวกนิ่งเงียบ คิดอ่าประมาณนั้นโอเค ไพ่ของคุณห้าใบเสา หกไม้เท้าห้าถ้วย The Death The Devil ว้าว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  <laughs> ทำไมเจอ Devil วะเจ็ดเหรียญ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาความรักที่ผ่านมาจริง ๆ ความรักนี้เป็นรักที่ดี ดีๆ เดี๋ยวดี เดี๋ยวดี เดี๋ยวดีเขาเรียกสามวันดีสี่วันไข้หรือเปล่าจ๊ะ มีความรู้สึกถึงความสุขเมื่อก่อน คุณมีความสุขกับตัวคุณเองดี มีชีวิตกับตัวคุณเองได้ มีความสุขได้ด้วยตัวคุณเอง แต่ตอนนี้มันชักจะไม่ใช่ ระวังการไปพัวพันกับใครก็ตามที่เขามีครอบครัวแล้ว หรือเขามีคนข้างกายแล้ว จะทำให้คุณต้องเสียใจ หรือบางในบางคนนะความรักที่มันเข้าไปพัวพัน อยากจบก็อยาก อยากเดินต่อก็อยากยังอารมณ์ซับซ้อนสับสนวุ่นวาย ลักษณะของ The Death บางคนนะคะ ในความรักที่ที่มันไม่ดีต่อกัน อาจจะมีการกลับมาปรับความเข้าใจกันอย่างที่บอก The Death เป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ก็ได้ เป็นไพ่ของการจบสิ่งหนึ่งและเริ่มต้นใหม่กับบางสิ่ง ซึ่งมี Devil มาด้วย ระวังจะเข้าไปอยู่ในรักซ้อนรักสามเศร้า หรือการแอบคบแอบคุย ตัวคุณเองอาจจะมีเจ้าของ หรือคนคนนั้นอาจจะมีเจ้าของแล้วก็ได้ ลองมองความสัมพันธ์นี้ดีค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีหรือเปล่า ลองมองย้อนดู ถ้ามันทำให้คุณต้องทุกข์ คุณไปผูกจิตผูกใจกับใครเขา มันเป็นการไปโฟกัสกับสิ่งสิ่งหนึ่ง หรือ หรือระวังการไปข้องเกี่ยวกับคนที่ผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม ประมาณนั้น ใครมีครอบครัวแล้ว จริงๆ ถ้าคุณไปโฟกัสกับครอบครัวคุณนะคะ ไปอยู่กับพ่อแม่พี่น้อง ไปอยู่กับครอบครัวใครก็ได้ ครอบครัวมีลูกสองคนแล้ว น่าจะเป็นความเป็นความรู้สึกที่ที่มีความสุขกว่านี้หรือเปล่าจ๊ะ หนูจ๋า The Tower ความรักของคุณ ถ้าคุณคิดว่ามันจะไปได้ไหม ในความสัมพันธ์นี้มันไปไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าใครคนหนึ่งมีครอบครัวแล้ว มันไปได้ยาก วันนี้ไม่พัง วันหน้าก็ต้องพัง แต่ถ้าคุณไปรักใครที่เขามีเจ้าของ มันเป็นไปไม่ได้ในความสัมพันธ์นะจ๊ะ สาวจ๋า คนที่คุณรักรู้สึกยังไงอ่าสามไม้เท้า สามถ้วย แปดถ้วย Page of Cup แล้วก็ห้าไม้เท้า เขามีความรู้สึกว่าการอยู่ใน third party สามคนค่ะ การรอ การเฝ้ารอบางสิ่งบางอย่าง รอทำใจ รอจากไปกับคนที่ที่ไม่โสด ถามว่าอยากได้ความ เขามีคนใหม่เข้ามา หรือมีเด็กเข้ามา หรือเขาพยายามที่จะปรับตัวเปลี่ยนแปลง แก้ไขปรับปรุง เขามีคนใหม่เข้ามาหรือเปล่า หรือในความรักของเขา ถ้าเขาไม่มีเจ้าของ คุณมีเจ้าของ เขารู้ว่าความรักครั้งนี้ มันไม่มีความปลอดภัย รักกันชอบกันค่ะ Two of Cups ชุด love love มันเข้ามา เป็นลักษณะของคนที่คุณคบอาจจะเด็กกว่า คุณอาจจะเด็กกว่าเขาหรือเขาเด็กกว่าคุณ เขารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยในความรักครั้งนี้ค่ะ รู้สึกถึงความ ความไม่ชัดเจน ความไม่ปลอดภัย คุณอาจจะคุยกับราศี The Death ราศีพฤษอ่าราศีพฤศจิก ราศีมังกร ราศีมีน อืม The Hermit ราศีกัน ไฟเมษสิงห์ธนู เขาว่าเขามีความรู้สึกถึง เขาอยากเขารักจริงเขามีความรู้สึกว่าเขารักเขามีความรู้สึกดีๆให้เขาหยิบยื่นเขาอยากหยิบยื่นให้แต่เขาก็รู้ว่าในความรักครั้งนี้มันทำให้เขาต้องกลืนไม่เข้าคายไม่ออกสามเศร้า third party เจ็บปวดเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถไปกันในด้านของความรักได้เขามองว่าในมุมมองของเขาถ้าไปเนี่ยเป็นในด้านของความรักไม่ได้ก็ลองมองดูว่าเป็นถ้าเป็นกัลยาณมิตรต่อกันที่ดีต่อกันนั้นจะได้ไหมเขามองแบบนั้น แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะสามดาบ The Fool เจ็ดไม้เท้าแล้วก็ Page of Wands ก็เก้าไม้เท้ามันเจ็บ ความรักที่เป็นความเจ็บความรักที่ใครบางคนคนนี้ยังไม่จริงจังกับความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นความรุ่มหลงไม่ได้ความรักก็ได้หลงในเซ็กหลงในหน้าตาความรุ่มหลงที่มันมาจากกิเลสตัณหาที่มันพาไปประมาณนั้นคือคนเรามันจะ control ใจยากอะเนาะค่อนข้าง control ใจยาก The Fool คุณอาจจะเจอคนเจ้าชู้หรือคุณเองเป็นคนเจ้าชู้จ้าสาวตอบซิตอบในเม้นต์ด้วย มีความรู้สึกที่อยากได้ความรักที่ไม่ต้องผูกมัดไม่ต้องผูกพันคบกันชอบกันรักกันชอบกันแต่ไม่ต้องเป็นอะไรกันไม่ต้องมีความสัมพันธ์ที่เหมือนให้ใส่ใจให้เติมเต็มแค่นั้นเองประมาณนั้น ไม่ต้องโฟกัสกับสิ่งต่างๆมีคนพยายามสืบพยายามส่องแล้ว และมองความสัมพันธ์นี้ว่ามันเหนื่อยมันยากลำบาก ความทุกข์ที่มันค่อยๆเก็บสะสมกันมาในความสัมพันธ์นี้มันทำให้เป็นทุกข์ก็จริงในความทุกข์นั้นก็มีความสุขร่วมด้วยนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณคะเขาอยากได้ความชัดเจน เขาบอกว่าเขารักคุณนะ แต่การรักนั้นเขาทะเลาะกับคุณเหรอบางคนทะเลาะไปแล้วจบเลยนะเพราะความสัมพันธ์ที่ทำอะไรไม่ได้ยังมีการหวนคืนกลับมาเป็นการ on on off off รักๆเลิกๆแต่ถ้าคุณจะไปให้เขาเลือกหรือทำการใดๆไปถามคำตอบอยากเค้นอยากได้คำตอบไม่ได้จากคนคนนี้ค่ะ คุณล่ะ คุณล่ะ คุณเจอสิบดาบเนี่ย คุณคิดอยู่คุณอยากทักเข้าไปหรือเขาอยากทักคุณมาคุณวางแผนจะง้อเขาเหรอคะหรือคุณวางแผนจะให้ความสัมพันธ์นี้จบในใจคุณคุณการวางแผนจะให้ทุกอย่างมันเงียบสนิทแล้วค่อยๆจากลากันไปหรือเปล่าคุณไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นทุกข์ละ คุณทุกข์มามากกับความสัมพันธ์นี้รู้สึกได้ถึงความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมานในความรักที่ไม่ที่ไม่สามารถตอบสนองอารมณ์และความรู้สึกของคุณได้ โอเค ไปต่อสิ คนที่เบรกกันไปคนที่เลิกกันไปแล้วคนที่ห่างหายกันไป มีโอกาสหวนคืนมาได้ไหมคะ มีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจกลับมาคืนดีได้ไหม มีคนทำอะไรลับหลังคนพูดไม่จริงไม่ซื่อคนพูดปด คุณอาจจะคุยกับทหารตำรวจราชการสสบตคนที่รักษากฎหมายมีการกลับมาค่ะมีการกลับมาการปรับความเข้าใจการได้พูดได้คุยได้เคลียร์แล้วการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่สิ่งอะไรที่ค้างคาใจของคุณจะถูกจะถูก จะถูกชำระล้างออกไปนะคะแต่การกลับมาครั้งนี้นึกไว้อย่างหนึ่งค่ะถึงจะปรับตัวถึงจะกลับมาคุยกันเคลียร์กันมีความสุขขึ้น เป็นความสุขชั่วครั้งชั่วยาวชั่วครั้งชั่วคราวประเดี๋ยวประดาว เพราะยังมีคนที่ไม่ซื่ออยู่ตรงนี้ เขาอยากให้ความความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงเขานิ่งเฉย เขาไม่พูดค่ะเขาอยู่ในพื้นที่เขาเขาทำใจ กับความรักนี้แล้ว เขาทำใจเขายอมเจ็บแล้วนะ เขายอมเจ็บแล้วเขาพร้อมพังด้วย เขาบอกเลยถ้าในความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถตอบสนองได้เขาพร้อมจบและพร้อมจะเลิกถึงมันจะทำให้เขาต้องเสียใจแต่เขาไม่อาจจะทำอะไรได้ก็ต้องรับยอมรับเขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะยอมรับความเป็นไป ถ้าถ้าเลิกก็ต้องเลิกถึงแม้จะเสียใจแค่ไหนเขาก็จะทำใจเออ คุณล่ะมีคนใหม่เข้ามาไหม The Star คุณอาจจะคุยกับราศีกุมราศีกุมราศีตุล ราศีธนู คุณเป็นคนฉลาด คุณรอคอย คุณใจร้อนคุณเดินจากไป คุณอยากหลุดพ้นแต่หลุดพ้นได้หรือยัง คุณอยากหลุดพ้นทุกคนอยากจะหลุดพ้นไปจากความทุกข์ค่ะแต่ความทุกข์นั้นบางครั้งมันอยู่ในใจและอยู่ในความต้องการของคุณลองลอง ลองพยายามโฟกัสกับสิ่งอื่นดูแล้วก็ ลดลดความต้องการลงหน่อยจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะอืม เขาฝากบอกคุณห้าใบ ความสัมพันธ์ที่ไปเรื่อยๆกลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงเส้นทางบางทีความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องจบลงมันไปถึงครอบครัวไม่ได้ มันเป็นความรู้สึกที่เติมเต็มใครคนหนึ่งถ้าต้องการครอบครัวต้องความต้องการความรักที่มั่นคงนั้นมันจะไม่ได้ในความสัมพันธ์ทั้งคู่นี้นะคะสำหรับรักที่มีปัญหานะคะรักดีๆเรื่องผ่านเลยไปนะ มันเป็นความรู้สึกที่ ที่มันเป็น toxic อยู่ก็เจ็บไปก็เจ็บ แล้วก็จบกันไม่ได้มันเป็นความทุกข์กายทุกข์ใจที่ที่คุณสองคน ไม่สามารถตัดขาดกันได้นะนะ เขาคุณฝากบอกเขาห้าใบค่ะ คุณฝากบอกว่าคุณคิดถึงคุณยังส่องเขาอยู่คุณรู้ว่ายากลำบากแต่อยากให้เขากลับมาคุณอยากมีเขาอยู่ในชีวิตนะตอนนี้ คุณอยาก คุณไม่รู้จะทำยังไงคุณก็นิ่งเขาก็นิ่งคุณรอคอยด้วยความอดทนคุณสืบคุณส่องเฝ้ามองเขาอยู่ความรักที่มีการแตกต่างต่างวัยต่างฐานะต่างศาสนาต่างชาติ ต่างอำเภอต่างหมู่บ้านรักที่มีความแตกต่างแล้วก็ต่างฐานะต่างฐานะคืออีกคนหนึ่งมีคู่ครองอยู่แล้วหรืออีกคนหนึ่งไม่มี หรือต่างคนต่างมีคู่ครองซึ่งถ้าฐานะแบบนี้ความสัมพันธ์นี้ยากต่อการที่จะพัฒนานะคะเฮอร์มิตมาบอกว่าให้ลองคิดดีๆในความสัมพันธ์นี้ ต่อให้การต่อให้ไปแล้วกลับมาครั้งนี้น่ะคุณก็รู้อยู่ในใจว่าวันหนึ่งความสัมพันธ์นี้มันต้องจบ มันต้องจบ มันจะจบวันนี้หรือจบวันไหนวันหนึ่งมันต้องจบมันจะไม่ได้ลงเอยแบบ happy ending นะจ๊ะอิโนจาเสา ขอไพ่แนะนำห้าใบคุณจะมีโชคหรือเปล่าร่างการงานการเงิน ใครมีครอบครัวคุณเหรอคุณต้องทนมีคนมาขอโอกาสคุณเหรอคะ ไพ่แนะนำว่า ระวังความสัมพันธ์ที่มันมีการโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินการ support กันด้วยนะคะคุณมีความมั่นคงดีกับชีวิตของคุณค่ะ ปลดเปลื้องตัวเองปลดปล่อยตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์ที่ความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้องซะ ความสัมพันธ์นั้นมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีอยู่จริงมันเป็นแค่สิ่งมายากลับมาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงกลับมาอยู่ในโลกแห่งตัวตนของคุณแล้วปลดปล่อยความรู้สึกนั้นออกมาซะทำให้มันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นน่ะ ถ้าคุณเข้าไปอยู่ในความรักถ้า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 นะเสาคนคนนั้นมีครอบครัวแล้วปลดเปลื้องตัวเองออกมาจาก สิ่งนั้นซะ เพราะการที่คุณเข้าไปอยู่ในสิ่งนั้นคุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการค่ะ ความเจ็บมันรออยู่ แต่ถ้าคุณไม่มีเจ้าของเขามีถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวคุณก็ควรกลับมาจริงๆการกลับมา ของเขาเนี่ยกลับมาได้ไหมได้มันเป็นความรักที่เป็นความทุกข์เลือกเอาจะอยู่ในความสุขเจ็บแป๊บเดียวแล้วเลิกกับการที่จะอยู่ในความทุกข์แบบนี้ไปนานๆเลือกทางที่คุณเดินซะ นะจ๊ะ เพราะว่ามองเห็นในไพ่แล้วเนี่ยมันเป็นการ on on off off เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวไปเป็นลักษณะแบบนี้นานมากแล้วและคุณจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานถ้าคุณไม่ตัดสินใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งคือทำใจยอมรับกับสิ่งที่คุณเป็นการวิ่งตามใครบางคนมันเหนื่อย ถ้าคุณเป็นคนที่วิ่งตามเขาคุณก็เหนื่อยรัก ถ้าคุณวิ่งตาม ถ้าคนที่เขาวิ่งตามคุณก็เหนื่อยความรักไม่ต้องวิ่งตามความรักไม่ต้องพยายามหรือในความรักบางความรักเนี่ย มันเป็นความรักที่ ที่ถามตัวเองดูว่ามันเป็นความรู้สึกผูกจิตผูกใจความลุ่มหลงหรือเป็นความรักที่จริงๆกันแน่ นะคะลองไต่ตองดู Hermit มาบอกให้คุณไต่ตอง ให้คุณทบทวนแล้วปลีกวิเวกออกมา การกลับมาอยู่ในตัวคนเดียวและมองย้อนเข้าไปถึงความทุกข์ที่คุณมีมาเมื่อในอดีตหรือตอนนี้คุณกำลังเผชิญแล้วหาทางออกให้กับความทุกข์นั้นเสียความทุกข์นั้นถ้าคุณยังอยากจะอยู่ในความทุกข์นั้นก่อก็กลับเข้าไปก่อเริ่มต้นใหม่ กับสิ่งเดิมๆแต่ถ้าคุณอยากจะมีความสุข ตลอดไปหรือมีความสุขในระยะยาวๆคุณก็ควรหาทางออกในการเดินออกมา ออกมาจากความสัมพันธ์ซะในความสัมพันธ์ที่คุณต้องรู้ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นจริงได้หรือไม่นะจ๊ะสาวจ๋า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ คิดไอ้นี่อาจารย์แปลกๆใช่ไหมอาจารย์เปลี่ยนมุมดีไหมมุมนี้สวยไหมอาจารย์ว่ามุมนี้มันดีเนาะอาจารย์ ตาอาจารย์ดีขึ้นเพราะว่าได้รับแสงแดดจากข้างนอกหน้าต่างปกติใช้ไฟ ใช้ไฟในห้องแล้วมันทำให้อยู่กับไฟอยู่กับคอมอยู่กับทีวีจนจะอาจารย์จะเบลอไปหมดแล้วแล้วตาจะเสียก็เลยปรับเปลี่ยนใช้แสงแดดแทนได้อารมณ์ดีอาจารย์มีความรู้สึกว่าอาจารย์ทำงานดีนะแต่มันไม่มีความฮึกเหิมสักเท่าไหร่อาจารย์มีความรู้สึกว่า นั่งสบายโต๊ะนั่งสบายเวลาจัดเวลาเวลาเราทำอะไรถ้าเราอยู่ในอารมณ์แบบนั้นบ่อยๆเราพยายามปรับเปลี่ยนมุมมองปรับเปลี่ยนห้องปรับเปลี่ยนไปทิศทางต่างๆตอนนี้อาจารย์ได้ความสบายใจความโล่งใจแต่ยังไม่ได้พลังงานคือมันต้องมีพลังงานส่งให้เราในการที่จะอัดคลิปด้วยยังไม่มีพลังงานเลยเนี่ยจงใส่ต้องชาร์จแบตหน่อยละแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ